ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ ของเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศวันนี้อุ่นขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบหก องศา <coughs> อันนี้ก็คือความไม่เที่ยงของธรรมชาติ วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จากหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์เล่มที่หนึ่ง วันนี้จะพาท่านมาศึกษา <coughs> ในประเด็นธรรมที่พุทธเจ้าทรงตรัสไว้มากเลย นั่นก็คือเรื่องกาม เมื่อวานเราได้ศึกษาเครื่องขวางกั้น ความดี ที่เรียกว่าอกุศลแล้วคือนิวรณ์ห้ามีกามฉันทะใช่ไหม พยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา วันนี้เราจะมาศึกษาประเด็นกามพุทธเจ้าทรงตรัสไว้มากมายเลย นะกามนั่นก็คือ พุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ทั้งห้าอย่างนี้พระองค์ทรงเรียกว่าเป็นกามคุณของโลก อันเป็นอย่างนี้ นะ บนโลกใบนี้แหละกามคุณห้านี้มันมันเป็นของโลกนะ แต่ตัวกามที่แท้จริงคือการดำริในการที่จะเสพกาม นะอันนั้นเป็นเรื่องของกามเรื่องของเพศ คราวนี้ในเรื่องกามนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ว่าเป็นสิ่งที่มันมีไวยพจน์ต่อกัน พระองค์ทรงตรัสคำว่า ภิกษุทั้งหลายคำว่าภัยดังนี้เป็นคำแทนชื่อของกามทั้งหลาย คำว่าทุกข์ดังนี้เป็นคำแทนชื่อของกามทั้งหลาย คำว่าโรคดังนี้เป็นคำแทนชื่อของกามทั้งหลาย คำว่าหัวฝี เป็นคำแทนชื่อของกามทั้งหลายคำว่าลูกศร ดังนี้เป็นคำแทนชื่อของกามทั้งหลายคำว่าเครื่องคล่อง เป็นคำแทนชื่อของกามทั้งหลาย คำว่าเปลือกตมดังนี้เป็นคำแทนชื่อของกามทั้งหลาย คำว่าคันเป็นคำแทนชื่อของกามทั้งหลาย เรามาศึกษาในประเด็นที่พุทธเจ้าว่าเป็นภัย ภัยที่เกิดจากกามมีเยอะมาก <coughs> คนเราเมื่อพอใจลุ่มหลงในกามคุณทั้งห้ามีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นต้น ก็เกิดการยึดถือการหวงกั้นจับคู่กับ คนที่รักนะแล้วเสร็จแล้วก็เกิดมีภัย ทะเลาะวิวาทกันแย่งชิงกันเพราะกามนะในพระองค์ทรงว่ามีภัยเพราะกาม มีทุกข์เพราะกามอีกพอมีกามแล้วก็เกิดรักแล้วความพอใจแล้วสยบมัวเมา กับกามแล้วก็ไม่อยากให้จากไปก็เกิดเป็นทุกข์แต่สิ่งนั้นมันไม่เที่ยงเนี่ยมันก็จากไป โยมก็สังเกตดูคนเป็นทุกข์เพราะว่าสามีไปมีแฟนใหม่หรือ ภรรยาไปมีสามีใหม่อะไรเงี้ยก็เป็นทุกข์เพราะกามตัวนี้เห็นไหมฮะ <coughs> นอกจากนั้นพระองค์ก็ยังทรงใช้คำว่าเป็นโรคเพราะกาม กามนี้มันมีโรคโรคหลายอย่างโรค มะเร็งโรค เอดส์โรคอะไร ชิ้นเนื้องอกใน ในรังคงรังไข่อะไรมีเยอะแยะหมดมันเป็นโรคนะ <coughs> งานพระเจ้าเป็นโรค เป็นดังหัวฝีนะ มันเจ็บปวดนะมีการเจ็บปวดนะของกามเนี่ยมีเมื่อภาษาทางกายเกิดขึ้นมีการเจ็บปวดใช่ไหม เป็นเหมือนลูกศรยิงแล้วทิ้งไปเลยทิ้งไปไม่มี กลับมานำมาใช้ได้ได้ใหม่อย่างเงี้ย เป็นเครื่องติดข้องข้องอยู่ในใจอยู่เป็นนิดไม่ทิ้งไม่วาง เป็นเหมือนเครื่องกั้นทั้งหลายเดินไปก็กีดขวางอย่างเช่นลวดหนามอย่างเงี้ย จะข้ามไปอีกทีก็ไปติดลวดหนามกามนี่ก็เหมือนกันพวกว่ามันจะข้ามเข้าสู่มรรคผลนิพพานนี่มันคล้องอยู่มันไม่ให้ไปนะ จะออกไปจะทิ้งไปก็เป็นห่วงเห็นไหมอันเนี้ยเขาเรียกเป็นกามเป็นเครื่องคล้องเนี่ย <coughs> เป็นเหมือนเปลือกตมกามทั้งหลายไม่สะอาดไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของรูปของอะไรก็ตามไม่สะอาดนะพระองค์ทรงใช้คำว่าเปียกแสะเป็นเหมือนขยะเปลือกตมอย่างเงี้ย <coughs> นอกจากนั้นยังใช้คำว่า เป็นเหมือนคันเมื่อมีกามนะมีการดำริในการเสพกาม สิ่งที่จะตามมาก็คือมีลูกนะต้องมีครรภ์ อันนี้พระองค์ทรงเปรียบเทียบนะ <coughs> ในความหมายของคำว่ากามนะนอกจากจะมีภัยแล้ว มีทุกข์มีโรคเป็นดั่งว่าฝีเป็นเหมือนลูกศร <coughs> เป็นเครื่องข้องนะเป็นเปลือกตมเป็นคัน อันนี้ก็มาจากกามทั้งหมดทั้งสิ้นเลย อันเนี้ยเรียกว่ากามมคุณห้านะ พระองค์ทรงตรัสว่ากามมันมาจากอะไรก็คือมี ฉันทะความ <coughs> รักความกำหนัดยินดี ในไหนในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะอันนี้เรียกว่าเป็นกาม กามมคุณของโลกมันมีอย่างนี้แหละ แต่ถ้าตัวกามที่แท้จริงก็คือการดำริคิดจะเสพกามอันนั้นเป็นเรื่องของกามเรื่องของเพศนะฮะ แต่รวมความแล้วกามทั้งหลายมีแต่ภัย โยมสังเกตดูเขาทะเลาะกันเพราะกาม สุนัขก็เวลาเขามีกามเขาก็ทะเลาะกัน มนุษย์เหมือนกันพระองค์ทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า คนทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายทะเลาะกันเพราะกาม พ่อกับแม่พ่อกับลูก ทะเลาะกันเพราะกามแม่กับลูกก็ทะเลาะกันเพราะกาม รวมไปจนถึงปุโรหิตเศรษฐีไปถึงพระราชา ไปถึงอื่นๆนั่นแหละพระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อกามเกิดที่ไหนแล้วไม่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยก็เกิดการทะเลาะกัน การทะเลาะกันนี่แหละพุทธเจ้าทรงใช้ว่า เป็นเพราะมีกาม นะ นอกจากนั้นในกามคุณทั้งห้ามันก็ไม่ใช่มีเฉพาะเรื่อง เพศอย่างเดียวมันก็มีเรื่อง ที่อยู่อาศัยเรื่องการทำมาหากินเรื่องเครื่องแต่งกาย ไปรูปแล้วก็ไปเสียงเห็นไหมกลิ่นก็ต้องให้กายหอมหอม ใช่ไหมภาษาก็ต้องภาษาที่ดีเสียงก็ต้องเสียงเพราะเพราะเห็นไหม ภาษาก็ต้องภาษาที่นุ่มนวลนอนก็นอนเตียงดีๆ ไอ้สปริงเอ่ยใส่อะไรก็ว่าเข้าไปเห็นไหม บ้านก็ต้องบ้านสวยๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นกาม แล้วก็มันก็เป็นทุกข์เมื่อไม่มี ก็ไปแสวงหาดิ้นรนกันอะไรที่สุดก็เกิดเป็นหนี้เป็นสินติดหนี้ติด ตารางหรือทุกข์เพราะกามอย่างเนี้ยอันเนี้ยพระองค์ทรงตรัสว่าเป็นที่มาแห่งความทุกข์ทุกข์เพราะกามนะ นั้นเมื่อไรก็ตาม เมื่อ ผู้รู้ทั้งหลายเห็นโทษอย่างนี้ก็วางความพอใจในกามคุณทั้งหลาย ให้เห็นว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละคนเราเกิดมา ก็มี รูปเกิดขึ้นแล้วก็มีแก่มีเจ็บมีตายไป คนเราพอแก่แล้วกามมันก็ลดลงมาเพราะว่าความสวยความงามมันหมดไปอย่างเงี้ย แต่ตอนยังหนุ่มอายุยี่สิบสามสิบกามมันก็ดี มันก็มีความพอใจสยบมัวเมาในเรื่องของกาม นะแต่พระเจ้าว่าให้เข้าใจนะอันนี้เป็นกามคุณของโลกมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราเห็นเลยแล้วก็ไม่หมดไปจากโลกหรอก แล้วโยมอาจจะคิดโอ้ยเดี๋ยวไปเป็นนักบวชหมดบรรลุธรรมหมดจะไม่มีใครสืบต่อโลกพระเจ้าไม่มี เพราะว่าสัตว์โลกก็มีกรรมเป็นของตนเองเป็นไปตามกรรมเป็นไปตามกามอย่างเงี้ย กามความรู้สึกนึกคิดความพอใจความชอบใจทั้งหลายนะเป็นกามนะ แล้วพระองค์ก็ยังทรงตรัสว่าเป็นเครื่องผูกมัดด้วย อย่างพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าเครื่องผูกมัดหญิงและชาย บนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นโซ่ตรวนเชือกชั้นใดชั้นหนึ่งผูกมัดไม่แน่น มัดยังดิ้นหลุดได้ แต่เครื่องผูกมัดที่ดิ้นไม่หลุดมัดหย่อนหย่อนเครื่องผูกมัดคือทรัพย์สิน คือภรรยาสามีบุตรเป็นต้นเครื่องผูกมัดนี้มัดหย่อนหย่อนแต่ดิ้นได้ยากหลุดออกไม่ได้ใช่ไหม อันนี้แหละพระเจ้าอ่ะนี่เป็นบ่วงของกาม เมื่อมีแล้วก็เป็นทุกข์ตามมาใช่ไหม นั้นพระองค์ทรงตรัสว่ากามเป็นเหมือนหลุมเป็นเหมือนเครื่องดัก เมื่อเขาดักเราได้แล้วไปติดกามแล้วก็ออกไม่ได้อย่างเงี้ย แต่เมื่อเราทั้งหลายได้รู้โทษของกามเราจะพยายามออกจากสิ่งเหล่านี้ เนี่ยเราจะออกได้ยังไงล่ะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เราก็ต้องใจแข็งนั่นแหละ เห็นมันมีโทษอย่างเงี้ยถ้าคนเราเห็นมันมีโทษ เราจะไม่ ไม่ไปพัวพันกับมันแล้วเหมือนเราเห็นโทษของยาเสพติดเห็นโทษของยาพิษโยมจะไม่ไปใกล้มันเลยหรือจะเข้าใกล้ก็ต้องระมัดระวังอย่างเงี้ย อันเนี้ยพระพุทธเจ้าว่าโทษของกามมันมี โทษของกามคือมันจะเสื่อมไป มันจะเกิดการทะเลาะวิวาทมันจะเกิดการหวงกั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อใดก็ตามเรามีสตินะพระพุทธเจ้าสอนเลยมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก เราจะละกามได้รักก็ไม่รักชังก็ไม่ชังอันนี้แหละพระองค์ทรงว่าหนทางออกจากกาม แต่เราก็อยู่บนโลกนี่แหละแต่เรา วางจิตอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งกามคุณทั้งหลาย ก็ต้องหมดไปจากเรา เมื่อเราอายุผ่านกาลเวลามามากแล้วหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบปีแล้วกามคุณทั้งหลายของโลกก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลย เห็นไหมโยมสังเกตดูคนแก่แปดสิบ เก้าสิบปีไปนอนเขียงนาเล็กๆไม่ยินดีพอใจกับบ้านสวยๆแล้วใช่ไหมไอ้เหมือนคุณโยมยังแข็งแรงยังมีกามดีอยู่ก็โอ้ต้องทำบ้านสวยๆรถสวยๆใช่ไหมฮะ แต่สิ่งเหล่านั้นเต็มไปด้วยทุกข์หมดเลย นั่งรถราคาเป็นล้าน อยู่ในแอร์ในรถเย็น แต่ว่าความร้อนอกร้อนใจที่เป็นหนี้ เขาต้องถูกทวงหนี้ใช่ไหมทุกเดือนทุกเดือนนั่นแหละพระเจ้าเป็นทุกข์เพราะกามใช่ไหม หลายเรื่องญาติโยมไปพิจารณาดูเราจะเห็นได้อ๋อมันเป็นอย่างนี้ แล้วทำไม <coughs> พระเจ้าทรงตรัสต่อไปว่า บนโลกใบนี้เนี่ยมนุษย์ทั้งหลายที่มีโภคทรัพย์มากมีสมบูรณ์แล้ว มีเงินทองมากแล้วที่จะไม่เบียดเบียนคนอื่นมีน้อย ไหนมีน้อย ส่วนมากมีเงินทองมากยิ่งคับแค้นมากยิ่งทุกข์มาก และก็เบียดเบียนคนอื่นด้วยเห็นไหมครับพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างนี้เลย เราเห็นโทษอย่างนี้เราจึงออกบวช สละราชสมบัติสละทรัพย์สินเงินทอง ซึ่งเป็นของโลกเห็นไหมมหาโมกขธรรมธรรมที่ทำให้หลุดพ้น จากกามคุณทั้งห้านะ ก็ขอโมทนากับญาติโยมที่โพสต์เข้ามาแล้วก็ตื่นขึ้นมา ได้รับชมรับฟังกันนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องอยู่กับตัวเรา เพราะทุกคนมีกาม กามคุณห้านั่นแหละ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมันเขาพระองค์ทรงเรียกว่ากามคุณมันเป็นกามของโลก มันก็เป็นไปอย่างนี้แหละ นะเราต้องเข้าใจ เราจะอยู่กับกามของโลกอย่างไม่เป็นทุกข์ก็โดยการเข้าใจมัน นี่แหละมันเป็นของโลกนะไม่ใช่เป็นของใคร กามนี้ก็ไม่ได้เป็นของใคร รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไม่เป็นของใครมันเป็นของที่สัตว์ที่มีการเกิดมนุษย์ก็ตามสัตว์เดรัจฉานก็ตามเขาก็มีกามของเขาอย่างนี้ เกิดมาแล้วก็ สืบพันธุ์แล้วก็แก่เจ็บตายไปนะด้วยโรคด้วยภัยต่างๆนานา จากกามอย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามา วันนี้มีหลายท่านด้วยกันนะมี จากกำแพงเพชรนะ จากนู้นนะทางบ้านก่อบึ้งนะ แล้วมีอีกท่านหนึ่งมาจากไหนเนี่ย นี่คุณ สบายแพรนะ แล้วก็หลายท่านนะที่โพสต์เข้ามานี้นะ คุณสายพินนะอย่างนี้เป็นต้น ในเลทที่อาตมาลองไปศึกษาในเชิงลึก ของบริษัท เอ ไอ เขาก็บอกว่าเป็นโยมผู้หญิงมีน้อยนะโยมผู้ชายมีถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ โยมผู้หญิงมีแค่ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แสดงว่าโยมไม่ชอบฟังธรรมะในเวอร์ชั่นอย่างพระพุทธเจ้า ชอบฟังแบบเวอร์ชั่นแบบ ไพเราะหวานพลิ้วอย่างเงี้ย แต่ธรรมที่อาตมาเสนอนี้เป็นธรรมะคำสอนของพระเจ้า เป็นธรรมะที่เจาะตรงเข้าไปเลย พูดถึงทุกข์แล้วก็หาวิธีออกจากทุกข์เลย โดยเฉพาะโยมผู้หญิงทุกข์มากทุกข์เพราะอะไรอ่ะทุกข์เพราะยึดถือ พระเจ้าว่าผู้หญิงเนี่ยทุกข์เพราะอะไรนะทุกข์เพราะตุ่มหูทุกข์เพราะแก้วแหวนทุกข์เพราะ เพศทุกข์เพราะบุตรทุกข์เพราะสามี นี่แหละทุกข์ของผู้หญิงอย่างเงี้ย พระเจ้าว่าผู้หญิงเนี่ยพอใจในตุ้มหูแก้วแหวนนี่แหละ พอใจในเพศตรงข้ามไม่อยากเกิดก็เกิดอีกเพราะพอใจในเพศของตัวเองอย่างเงี้ย นั้นผู้หญิงผู้เจ้าต้องตรัสว่าผู้หญิงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิไม่ได้ ผู้หญิงไปเกิดเป็นพรหมไม่ได้นะเพราะว่าความเป็นกลไกของหญิงนี้ เป็นคนคิดมาก เป็นคนไม่ปล่อยวาง หลายเรื่องนะแต่เมื่อได้ฟังธรรมคำสอนของพระเจ้าเขาจะค่อยปล่อยวางได้เห็นตามความเป็นจริง อย่างในสมัยครั้งพุทธเจ้าวิสาขาเนี่ยเป็นโสดาบันตั้งแต่อายุแปดปี มีบุตรตั้งเก้าสิบกว่าคนนะ แล้วก็ วิสาขาก็ได้หลักธรรมตั้งแต่เด็กๆเลย นี่ก็สามารถว่าโยมก็สามารถเป็นโยมผู้หญิงนี่แหละแต่สามารถจะได้ไต่เต้าระดับโสดาบัน โสดาบันนี่โยมไม่ตกนรก ได้เกิดอีกเจ็ดครั้งโสดาบันชั้นต้นนี่นะ มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นเทวดากลับไปกลับมาอยู่มนุษย์กับเทวดาเจ็ดครั้งครั้งที่เจ็ดก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ทีนี้การเป็นโสดาบันใช้หลักธรรมอะไร พระเจ้าก็บอกหนึ่งมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าอย่างมั่นคง สองศรัทธาในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างมั่นคง สาม ศรัทธาในพระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีอย่างมั่นคง และประการที่สี่ตั้งใจสมาทานศีลศีลห้าข้อนั่นแหละ แล้วถ้าศีลห้ามันกระป้องกระแพงเสริมด้วยการนั่งสมาธิ การเจริญอานาปานสติพระเจ้าว่าธรรมสี่ประการ นี้เป็นเครื่องหมายเป็นการบอกแสดงความเป็นโสดาบัน นะ อันโยมอยากได้มนุษย์เทวดาก็เอาโสดาบันนะ อันก็พยายามละความรู้สึกที่มาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจให้เร็วอย่าไปแช่มัน ไม่เห็นรูปโอ้ยสวยจังสวยจังทรงผมนี่สวยจังทรงผ้านี่สวยจังอะไรอะไรกันมัวแช่อยู่พุทธองค์ว่าไม่ดีรีบทิ้งไปเพราะอารมณ์นั้นเป็นการทำให้เราได้เกิดได้ภพได้ชาติ พระองค์ทรงตรัสว่าทิ้งอารมณ์ที่มาทางตาทางหูจมูกลิ้นกาย ไปจนถึงใจได้ดังดุจกระพริบตาอันภาวนาดีแล้ว พระองค์ทรงสอนภาวนาอย่างนี้นะทิ้งอารมณ์พอใจให้เร็วดุจดังกระพริบตาอย่างเงี้ย ถ้าโยมทำได้ทุกข์ก็จะพ้นและเราก็จะพ้นจากบ่วงแห่งกามพ้นจากบ่วงมาร ใครก็ตามที่เคยมีสามีมาแล้วจนได้ลูกได้หลานแล้วพอแล้วหยุดแล้วอย่าไปแสวงหาทุกข์อีกอย่างเงี้ย พระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าการมีสามีเป็นทุกข์อย่างยิ่งการมีภรรยาก็เป็นทุกข์อย่างยิ่ง การมีบุตรก็เป็นทุกข์อย่างยิ่งก็รู้แล้วมันทุกข์จะไปเอาทำไมอีก อันเนี้ยจบทุกข์เลยก็เรียกว่าตัดตัณหาเลย ในอริยสัจสี่นะเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคใช่ไหม ทุกข์จากการเกิดนั่นแหละ ถ้าที่ใดมีเกิดที่นั่นก็แก่ตายและตามมาด้วยความทุกข์ และอะไรเป็นเหตุของทุกข์ผู้เจ้าตัณหา ตัวตัณหานี่แหละ ที่เป็นเหตุทำให้ ทำให้มัน ไปเกิดทุกข์ ถ้าดับตัณหาก็เท่ากับดับทุกข์
หลวงพ่อถึงเวลาดูที่ยัง
ครับ
ถึงเวลาที่ยังครับ
มากวนแล้ว อ้าวต้องท่องให้โยมฟังหน่อย สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
สัตว์โลกต้องเป็นตามกรรมสัตว์เอา
กรรมมุนา
ว่ามุนาวัสติโลสัตว์โลกต้องไปตามกรรม
ให้พรโยมหน่อย
สัพพีติโยทิวาจันตุสาปะโลโคเวนัสสะปมาติภาวะวันตรายโยสุขีสีพายุโกภะวะอภิวาอนาเสเนจาเนจบุตตาปัจจายโนบาตา ธรรมาวัฏจันติอายุวันโนสุขัง
อย่าใกล้มาก
พะลังมันเสียงดังเกินเหรอ
เออ เออมันดังเกิน
เดี๋ยวคนทำให้หูแตกเหรอ
อ่าอ่าขอโมทนาก็เจริญพร
หลวงพ่อครับถึงเวลาดู